สวัสดีครับคุณผู้ชมสอนใช้แอป Meitu ในการแปลงโฉมรูปโปรไฟล์ให้สวยวิ้ง ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่ง Subscribe นะครับ ติดตามช่องนี้ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับ อัปโหลดคลิปทุกวันหรือใครต้องการเรียนออนไลน์ ให้ผมเป็นที่ปรึกษาเบอร์โทรผมมุมมุมซ้ายหน้าจอนะ ราคาไม่แพง ลดต้นทุนเพิ่มลูกค้า ผมจะล้างข้อมูลแอปไปพร้อมๆกันว่าเขามีการลงทะเบียนใช้งานอย่างไรนะครับ เริ่มใช้งานแอป Meitu ครับ ต้องกดยอมรับและเริ่มใช้งานการปรับแต่งรูปภาพ ปรับรูปโปรไฟล์นะ แปลงโฉมนั่นเองครับ ผมเลือกรูปภาพสาวจีน สาวสวยคนนี้ เลือกหัวข้อดำเนินการต่อได้เลยนะครับ กดแปลงโฉมก่อนเลยนะครับ หัวข้อแปลงโฉมก่อนที่จะเมคอัพแปลงโฉมก่อนนะ เลือกแปลงโฉมคิ้ว ใครอยากให้มันโค้งงอ คิ้วโก่งก็จัดไปได้เลย ตำแหน่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้อ่านะครับ เฉียง โค้งงอขึ้นไปนะครับ ตำแหน่งดวงตา ลากนะ ตาหยี ตาโตอ่ะปรับลักษณะจมูกจัดไป ปากอ่ะเลื่อนความสูง โอเค โอเค แก้มต่อไปนิดนึง อ่ะ แก้มบวมดีกว่า น่ารักดี เออ โอเค ดวงตา ปาก จมูก เรียบร้อย ต่อไปครับ เมคอัพ ลิปสติก สีแดงแป๊ดเลยดีกว่า แต่งอะไรได้บ้างอะลุคโอเค ก็ประมาณนี้ หุ่นเพรียว ตัวนี้ ส่วนนี้สำคัญนะ ใช้นิ้วลากบริเวณรูปภาพที่ต้องการนะครับ ต้องการนี่ฮะ ขยายขึ้นไปให้มันอวบอึมนะอ่ะนะอูปรับลากขยาย ประมาณนี้ฮะ อ่า ใครอยากจะอึมยังไงก็จัดไป ไอ้สองนิ้วซูมขยายนะครับ เดี๋ยวผมลดขนาดของรูปภาพลงไป ไปปรับสะโพกปรับให้ขยายใหญ่ โอเค ใหญ่ๆ ตุ้มๆ จัดไป หรือใครต้องการปรับในส่วนอื่นๆ ก็เลือกดูนะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นนะครับ จากนั้นก็กดบันทึก แถมให้นิดนึงสำหรับใครที่จะเรียกว่ามักง่ายก็ไม่ใช่นะครับ เรียกว่าลวกๆแล้วกัน ต้องการปรับรูปโปรไฟล์แบบด่วนๆ ต้องการให้อวบอึมแบบนี้แบบเร่งด่วนนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำแอปนี้นะให้ดูก่อนว่าทำประมาณนี้นะครับเนี่ยโดยใช้แอป Pixel Lab นี่ฮะแอปตัวนี้นะ Pixel Lab สอนสอนประมาณสอง skill นะครับ เข้ามาแล้วมีคำว่า New Text ไม่ต้องการกดคลุมแล้วลบเครื่องหมายบวกมุมซ้าย from gallery กดรูปภาพที่ต้องการ แล้วกดเลือกอัตราส่วนนะครับ หรือคุณจะเลือกแบบ manual แบบนี้นะครับอ่ะลากหรือจะเลือก automatic นะครับ กดหนึ่งต่อหนึ่ง อ่ะ ปรับ โชะเข้าให้แบบนี้ กดเครื่องหมายถูก ครับ ก็ลากมาครับ ลาก โอเคแบบด่วนๆอ่ะอวบแล้ว รูปภาพมันไม่พอดี ต้องต้องตัด crop นะครับ ต่อไปก็คือพื้นหลังมันไม่สวยทำไง เริ่มจากตัดรูปภาพก่อนนะครับ ให้คลุมที่รูปภาพ ติ๊กที่รูปภาพคลุมก่อนนะครับ คลุมรูปภาพเสร็จแล้ว กดสัญลักษณ์ด้านล่างนะหกเหลี่ยม เพื่อ เลื่อนหาสัญลักษณ์ crop นะครับ กด crop ครับ ก็ crop ตัดซ้ายขวานะครับนี้ กดเครื่องหมายถูก โอเค เมื่อตะกี้ต้องการให้ผอมลงอ่ะโอเค แบบนี้ด่วนๆ ก็ซูมขยายตรงนี้นะครับ ขยายลากขยายแบบนี้ นะ จากนั้นพื้นหลังครับทีนี้ให้คุณติ๊กบริเวณพื้นหลัง ติ๊กคลุมพื้นหลังก่อนขาวๆจุดสีขาวๆเมื่อคุณติ๊กพื้นหลัง จุดสีขาวๆที่รูปภาพจะหายไป เพราะว่าเราเลือกเราจะปรับแต่งพื้นหลังต้องติ๊กพื้นหลังเรียบร้อยแล้ว สังเกตสี่เหลี่ยมพื้นผ้าซ้อนกันด้านล่างนะครับสองรูปตรงนี้คือโหมดพื้นหลัง ติ๊กพื้นหลัง แล้วเลือกเปลี่ยนพื้นหลังแบบ ในลักษณะของระบบคือคำว่า image ถ้า from gallery คือพื้นหลังจาก มือถือของเรา ให้มันดูดีนะครับ พื้นหลังมันก็มีหลายรูปแบบเรียบร้อย ถ้า save project คือเซฟไว้ใช้งานครั้งต่อไปไอ้โปรเจกต์มันโผล่ตรงไหนสังเกตสัญลักษณ์สามเหลี่ยมโผล่ตรงนี้ my project นะครับอ่ากดเข้าไปดูโปรเจกต์ของผมเพียบเลยนะครับ นี่คือ save project นะ โอเค เดี๋ยวผมจะเซฟ save as image ลงไปใน gallery ครับเซฟ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ